ถึงนะครับ ส้มตำบ้านสวนนะครับดูตรงถนนกะเพรา อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ข้างในมีอะไร น่ากินบ้างไปครับไปดูกัน ที่ร้านก็มีห้องแอร์บริการนะครับ นี่ครับคิดตังค์เพิ่มท่านละ10 บาท
Okay.
วันนี้ก็ไม่เอาครับไปนั่งข้างนอกดีกว่าครับนั่งศาลาธรรมชาติดีกว่า ที่ร้านเขาก็จะมีมุมกาแฟสดด้วยนะครับมาดูกันนี่ นะครับนี่พ่อค้าสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้พ่อค้าชงกาแฟนะครับไม่ใช่โปรโมเตอร์มวยนะครับนี่หุ่นหน้าตานี่โหดพอๆกันเลยวันนี้มีอะไรแนะนำครับ
ก็เป็นกาแฟ ตามร้านทั่วไปครับ
แต่ก็มีน้ำผลไม้ไหม
น้ำผลไม้ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อของเข้ามาเลยครับเป็นพวกกาแฟสด
อ๋อ
เป็นชา
Okay.
อะไรประมาณนี้ครับ
พอดีว่าผมนี่ไม่ชอบเลยเพราะว่าผมหน้าหวานๆอย่างเงี้ยต้องน้ำผลไม้ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าค่อยมา เอามาลองแล้วกัน
Okay.
เดี๋ยวให้พ่อค้าไปนอนก่อนเพราะว่าพ่อค้านี่เพิ่งตื่นมานะครับ อาหารก็มาแล้วนะครับ เต็มโต๊ะเลยวันนี้เนี่ยเรามาแบบแนวแบบ ตำตำยำยำ นี่มาดูจานแรกเลยนะครับอันนี้ก็คือ หมูสะดุ้งครก ต่อเลยนะครับต่อเลย อันนี้ทะเลแซ่บนัว ไม่ใช่
นัวยำ
ยำนัวทะเลนี่นะยำนัวทะเล อันนี้ก็มีกระเฉด กุ้งไข่เค็มนี่ นะครับสำหรับคนชอบหอยนะครับคนชอบหอยก็จะเป็น ยำหอยนางรมเนี่ยหอยเพียบเลยเนี่ยเดี๋ยวดูนะ หอยนี่โอ้โห อันนี้หอยอีกหอยอีก เรามันชอบหอยอยู่แล้วนะครับ อันนี้ตำไหลบัว หอยแครงนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราก็ นึกว่าจะมาอีกเมนูหนึ่งเดี๋ยวก็ มาชิมทีละจานทีละจานแล้วกัน นี่นะครับหมูสะดุ้งครกก็น่าจะเป็น หมูย่างนะครับเนี่ยน่าจะเป็นคอหมูย่างแล้วก็เอาไปตำ ดูพริกนะครับ แล้วก็นะครับเดี๋ยวมีผักรอป่ะ เห็นสีก็รู้แล้วนะครับ ว่าต้องเผ็ดแน่ เผ็ดจริง แล้วมีหวานด้วย หมูย่าง นุ่ม บ้านก็อยู่ ใกล้ทะเลนะครับก็เลยต้องส่วนใหญ่แนวตำๆนี่ก็จะออกแนว ทะเลทั้งนั้นเลยนะครับ กระดาษผัดหมี่ก็ยัง หมี่กระเฉดกุ้ง ยำหอย หอยอะไรเนี่ย หอยนางรม เดี๋ยวก่อนเนี่ยเอาหนึ่งช้อนเนี่ยหลายตัวเลย อันนี้ก็จะมีหอมเจียวด้วยนะครับโรยหน้าก็ต้องกินคู่กับ กระถินนะครับไปเลย กระถินนี่ก็ กินตามอย่างจะหวาน ไม่รู้ใครเป็นคนต้นคิดนะครับว่ามันเข้ากันได้ไงมั้ง ดูแต่ละจานนะครับดูพริกนะครับ อันนี้ไหลบัวเนี่ยเขาก็หั่นแบบ ฉลับฉลับแล้วก็กุ้งเอ้ยไม่ใช่กุ้ง หอยแครง หอยแครงนี่ลวกแล้วนะครับ ดูหอยก่อน เมี่ยงกุ้งนะครับ เมี่ยงกุ้งนี่เพิ่งมาตอนนี้ก็จะเป็น เมี่ยงกุ้งกรอบเป็นกุ้งชุบแป้งทอดนะครับแล้วก็มีนี่นะใบชะพูเมี่ยงห่อแน่นอน แล้วก็มีน้ำยำนะครับ มาครับเมี่ยงกุ้งกรอบ เขาก็จะมีใบชะพลูนะครับห่อมาแล้วนี่
Okay.
เสร็จแล้วเราก็ ยังห่อยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน แล้วก็ อันนี้จะเป็นน้ำยำนะครับโอ้โหน้ำยำนี่จิ๊ดจ๊าดเลย ใส่เลยดีกว่า เห็นน้ำยำแล้ว ยอมเลยว่ะ เอาครับ เข้าปาก อันนี้จะเป็นยำทะเลนัว โอ้โหจานนี้มันเริ่มเทิ่มเลยนะครับมีหอยนางรมหอยแครงนะครับแล้วก็มีปู อันนี้หอยแมลงภู่นะครับนี่หอยนางรม แล้วก็มีปูอัด เดี๋ยวขออนุญาตหมึกลวก เอาก่อน เมนูนี้ก็จะเป็นทะเลทอดนะครับ ทะเลทอดคือนี่ครับมันจะเป็น มะละกอกับแครอท ทอดแบบกรอบๆนะครับนี่ เสร็จแล้วก็จะมีเครื่องยำนะครับ มาอย่างนี้ เครื่องยำไปดูตรงนี้เครื่องยำนี่ก็จะเป็น เกี๊ยวกุ้งแล้วก็เครื่องทะเลนะครับ
Okay.
นี่นะเดี๋ยวขอเอาเกี๊ยวกุ้งที่ไหนวะเกี๊ยวปลาโถ่เอ้ย แล้วก็น้ำยำ นี่นะคำใหญ่ๆเลยคำใหญ่ๆโตๆ เข้าปาก พุดดิ้งมะพร้าวนะครับนี่ของที่ร้านเขาก็มี ต้องเอา ของหวานแล้วนะครับเพราะว่า หมดแล้วนี่ดูหมดแล้ว แล้วก็ แซ่บเผ็ดจี๊ดจ๊าด แล้วก็ของหวานแล้วกัน เลอแล้ว <laughs> จะอ้วก ก็วันนี้ก็อิ่มมากเลยนะครับอิ่มอร่อยสุดติ่งกระดิ่งแมวเลย ข้าวเหนียวเอามาก็ไม่หมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกินกลับไม่หมดก็เลยข้าวเหนียวต้องเหลือ แล้วก็ของหวานเรียบร้อยแล้ว ก็อยู่ที่ถนนกระเพรา อำเภอแกลงนะครับจังหวัดระยองก็มากินกันได้นะครับก็ หยุดทุกวัน อังคาร เผ็ดมากเลยสำหรับวันนี้ก็ล่ำลากันเพียงเท่านี้นะครับ ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ